สวัสดีครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับคลิปนี้เป็นคลิป นะครับ ผลฮานอยวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แล้วก็เป็นการให้ต่องวด ฮานอยนะครับของวันที่ห้านะครับของวันที่ห้า ธันวาคมนะครับหกหก ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ถ้าถูกใจยังไงก็ เป็นกระบอกเสียงให้ด้วยนะครับผม มาดูช่องมาดูผลกันเลยครับผม เลขนาคราชประจำวันที่สี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แตกรูดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ แตกรูด สิบครั้ง เจาะเข้าหนึ่งครั้งนะครับเจาะต้องขออภัยด้วยครับผมเข้าหนึ่งครั้งนะครับ แตกนะครับแตกสิบเอ็ดเด้งนะครับ แตกสิบเอ็ดเด้ง ครับผมในคลิปเมื่อวานนะครับเลขนาคราชก็บอกอยู่นะครับว่าประหยัดตัวออกนะครับ ของวันที่สี่นะครับจะมีแค่หก เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดก็มา หกก็มานะครับเก้ามาครั้งเดียวนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ยังไงขอ เอฟ ซี ฟังให้จบนะครับผมดูคลิปแล้วฟังให้จบนะครับ ส่วนเลขนาคราชนะครับอยากให้รูดไว้นะครับ รูดเข้าไว้นะครับเพราะว่าจะได้เป็นไม่เป็นการเสี่ยงต่อการขาดทุนนะครับ มาดูของวันที่ห้ากันเลยนะครับ เลขนาคราชนะครับฮานอยของวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉพาะกิจ เลขนาคราชนะครับ วางรูดไว้ที่หกครับผมจับคู่หก สี่ หก ห้า หก แปด หก เก้า เน้นไปที่หก ห้าและหก แปดครับ กาชาดวางรูดไว้ที่ศูนย์ครับจับคู่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดเน้นไปที่ศูนย์ ห้าและศูนย์ เจ็ด พิเศษวางรูดไว้ที่สองจับคู่ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สอง เจ็ดเน้นไปที่สอง ศูนย์และสอง หนึ่ง ปกติ วางรูดไว้ที่ห้า จับคู่ไว้ที่ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปดเน้นไปที่ห้า สามและห้า แปดครับ วี ไอ พี วางรูดไว้ที่สามครับผมจับคู่ สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม หกนะครับ เลขนาคราชลืมนะครับ ลืมคู่เน้นไปนะครับผม เน้นไปที่สามห้านะครับสามห้ากับสามหกครับผม ครับผมยังไงขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่องนะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมีโชคมีลาภกับช่องเลขนาคราชทุกวันนะครับพอเป็นค่ากับข้าวค่าอาหารนะครับค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับ เพราะทุกวันนี้เงินทองก็หายากนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม สำหรับคลิปนี้ขอทุกคนที่เข้ามาดูมากดไลค์กดแชร์รวยๆเฮงๆปังๆครับผมสวัสดีครับ